สวัสดีค่ะ วันนี้นาเดียจะมาดู อันนี้นะคะ
สอนสีค่ะ
ได้ค่ะ
เพื่อนๆรู้จักไหมคะ สีอะไรบ้าง
อันนี้สีเขียวนะคะ อันนี้สีเข้มนะคะ
ค่ะ เขียวเข้ม
อันนี้ก็สีเข้มนะคะ
สีอะไรคะ มันคือสีน้ำเงิน
สีฟ้าค่ะ
โอเค
แล้วนี่คือสีอ่อนนะคะ
ฟ้าอ่อนค่ะ
แล้วอันนี้สีเขียวอ่อนนะคะ
ค่ะ มีสีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีสีใส่นุ้มนี่ค่ะ ทายว่าเป็นอะไรคะที่เราเห็นที่เราตอนเห็นตอนฝนตกนะคะ
สายรุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สายรุ้งมีกี่สีคะ
1 2 3 4 5 6 7เอา
8แล้วค่ะนะ
8 9
10แล้วค่ะ
10 10 10 10เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาสีอันสีเข้มเนี่ยไปให้แม่นะคะ แล้วก็เราเอาสีอ่อนไปให้นาเดียนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวกดไลค์ให้นาเดียด้วยนะได้ไหม ได้ไหมคะ ไลค์ให้นาเดียได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ